ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดมะขามอ่อน วันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้สี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้สี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้สิบห้าบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้เก้าบาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบสามบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สามร้อยบาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้สองบาทแปดสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ห้าบาทสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้เจ็ดบาทสิบตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ